โอ้ เมื่อกี้นี่นะ กัดแบบเยอะมากนะครับ ที่มัน พรานอุดรนะครับตัวนี้แบบ โอ้ย นี่ครับ แรกว่ามันกัดบ่โหลนะครับเหยื่อตกเลย บรรยากาศดีมากนะครับวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์นะครับเหยื่อเดียวเสียวทั้งคลองนะครับนี่เป็นคลองใหญ่นะกับมาเรื่องเบิ้งกันเลยนะว่ามื้อนี้โจพรานอุดรจะมีผลงานบ่นะมื้อนี้นะมาแก้มือนะครับนี่ไม้สวยมากแล้วก็ปลาทับปอนจะขึ้นเยอะมากนะก็มาเบิ้งกันเลยว่าจะมีผลงานไหมนะครับไปเดี๋ยวลุยกันเลยนะ ไปครับผมเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับจะเป็น กบย่างพรานอุดรตัวสีเขียวนะครับเขียวใบตองนะของแซ่บเลยไปเดี๋ยวลุยกันเลยนะ ขอไอแป๊บหนึ่งนะคุณเลย นี่ปลาทับปอนจะขึ้นเยอะมากนะครับเห็นจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนี่ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ปลาช่อนแถวนี้เดี๋ยวผมจะตกให้ดูนะ มาเดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์เหยื่อเดียวเสียวทั้งคลองกันนะครับวันนี้ เจอกับโจพรานอุดรแน่นอน เริ่มจากตรงนี้เลยนะ ว่าตรงนี้มันเป็นแต่แบบ คล้ายๆจะมีไอช่อนยักษ์หลบอยู่นะครับ มันก็แบบเรื่อยๆมาก่อนตอนแรกนะ เพื่อมันแบบออกมาเขมือบนะครับ
你好，
เอา
有钓到吗？
没有
这是你啊。
对对对对
<laughs>
<laughs>
有，我在看你的那个
哦
影片啊，
哦好
我想说要跑来这里，我也有在钓啊。
有带钓吗？
有啊有啊，然后这里都有在钓。
โอ้
钓国呆
โอ้ 一样
一样啊。
โอ้那么大
对啊。
嗯哼
哎，
这里吗？
没有那边，
那边吗？
哎，上面那边，
哦，
对啊，
好好。
啊，那是过年前去的啊。
过年前去。
对啊，我可以跟你拍照吗？
嗯，
可以跟你拍照吗？
拍照，对对对，
可以吗？
可以可以。
好，谢谢，
好好
加油。
好。เมื่อกี้นี้เขาจะมาขอถ่ายรูปนะเมื่อกี้นี้เขามาขอถ่ายรูปนะครับ แต่ว่า เอาไปยังก็ไม่รู้นะ สงสัยเป็น FC นะ เอาบายบาย ไปแล้วนะเขาจะมาขอถ่ายรูปนะเมื่อกี้ เฮ้ยเราเป็นคนดังเหรอวะ บ้าบอ มีปลาช่อนมาวะ มันมีแต่ทับปอนมาแถวนี้วะ เอ้ยกัดบ่โดนกัดบ่โดนกัดอีก สงสัยแล้วหวดโอ้โห เป็นจังไดเป็นจังไดโอ้โหอุ้ยหลุด โอ้โหเย็ดไก่เอ้ย หลุดนะ ให้ตายสิ ฉันคงไม่ได้พ่อเธออีกแล้วล่ะเธอหลุดไปแล้ว บ้าเอ้ยตูเงนะ โอ้ยเสียดายมาก เกือบได้คอนเทนต์แล้วไปเดี๋ยวเรามาหมายนี้นะครับจะเป็นแบบ ป้าผักบุ้งตรงนั้นจะสุดพอดีนะไปไม่อยู่เลย มีผลงานบ่นะครับ ไปเรื่อยๆ ดู ว่าปลาช่อนมันมักมาอยู่แบบจังซี่แหละ ตรงที่พักมันสุดนะ เฮ้ยกัดโดนกัดโดนแล้วหวนหวนโอ้ยตัวใหญ่มาก ใหญ่มากออกมาจากป่าผักบุ้งนั้น ออกมาอย่างเร็วไว โอ้โหตัวนี้ใส่เบิ่มเลยอะ ออกมาบ่ มาแล้วนะครับมาแล้ว โอ้โห เต็มปากเลยล่ะตัวนี้ จังมักสัง โอ้โห ดำไปเลย ดำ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 โอ้ โห ใหญ่นะครับตัวนี้นะ ประมาณแบบ ไซส์เบิ่มเลยนะครับ เท่าขาอีกแล้วโอ้ ใหญ่มากนะครับเต็มปากเลยกบย่างพรานอุดรนะครับเฮ้ยหลุด ตายสิ คิปเปอร์ฉันคีบปลาไม่อยู่เลย โหเมื่อกี้นี่แบบนะ ออกมาจากป่าผักบุ้งนะกัดแบบ2เทียนะบ่โดนนะเทือ3นี่แบบ บึ้มเลยอุตส่าห์ชะลอเหยื่อให้แบบเต็มปากเลยดูกบยางพรานอุดรนะครับหมาแน่นอนวันนี้ โอ้ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อนะว่าจะมี ผลงานเพิ่มไหมนะครับวันนี้หมานแล้วโอเคไปลุย มา เดี๋ยวเราเอามันไว้นี่ก่อนนะครับโอ้ ขาไป ที่เดิม ตีเบียดเบียดฟังออกมานะ เฮ้ยตีเขาเบียดเบียดฟังเขามาโมเมนออกมาแล้วบ่าเอ้ย อาจจะมีผลงานเนอะ เมื่อกี้นี่แบบตีเบียดเบียดฟังนะมันบึ่มมาเลยนะ มันอยู่ในแบบปลาย อุ้ยผักบุ้งเลยนะ จะออกมาเขมือบเหยื่ออีกว่าเมื่อกี้นี่กดบ่จำนะครับ เนี่ยถ้าใดว่านะถ้ากดบ่จำมันจะดังแป๊ก เฮ้ยอหย่างวะ อหย่างวะ เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นมันคือใครวะ มันเป็นอะไรวะเฮ้ยอันนี้หลุดออกมาบ้าให้ขั้นเบ็ด เป็นอะไรวะ ใช่ไอช่อนหรือเปล่ามึงอะ เฮ้ย ยัดเป็ดยัดเป็ดโอ้ยดังแน่นมาก โอ้ยบ่ตรงรันเวียเลยบ้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนละ เฮ้ยคนละตัวเฮ้ยคนละตัว เฮ้ยมันมีหลายตัวนี่หว่า โอ้ เฮ้ยเอาตัวนี้ก่อนตัวใกล้ๆก่อนนะ บ้าเอ้ย คนละตัวนะ หลายขนาดนั้นเลยติ ตัวใหญ่มันอย่ากัดนะไอ้ตัวน้อยกัดก่อน นี่บักอยู่เนี่ย เอาแม่หำ ที่นี่ตีบ่ตรงมันนั่นเลยบ่กัด หนีละหนีละหนีละ บัดนี้ละนั่น นั่นนั่นนั่นว่าแล้วตัว นี่นี่ นี่ มา เฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุด บ้าเอ้ย หลุดลงไปเสียแล้ว เอ้ยเงียบไป หลุดแล้ว มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ย ขึ้นฟ้า บ้าเอ้ย หลุด โอ้ย ดึงมันขึ้นฟังแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็ไปตามหามันต่อ บันเทิงแล้ววันนี้บันเทิงแล้ว มาวันนี้หาตัวใหญ่นะครับ เมื่อกี้นี่ตัวใหญ่ๆมันกัดซื่อๆเนี่ย เมื่อกี้นี่ตัวน้อยกัด อุ้ยดึง อุ้ยดึงกระชากดึงกระชาก โอ้ โอ้ย หย่อเลยวะ นี่เหยื่อ หย่อเข้าไปเลย มันกัดแล้วมันกระชากไปเลยนะ โอ้ย ไอ้ห่าเอ้ย ออกมาเยอะ ไม่ใส่ละ ดึงแล้วกระชากเลยนะว่าให้ทรงสายเลยอ่ะ อู้ เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ย มึง กัดจังไหนเงี้ยอีกข้างหนึ่งมันโดดกัดอีกข้างหนึ่ง กัดแบบไหนวะ กัดแบบจุจุ คราวนี้แหละมึงเต็มปากแน่นอน เอาดู โอ้ย กัดถึงอย่างแล้วหันนะ ไอ้กัดโดนไหม โดนไหม ขาด โอ้ย ขาดนะครับ แม่งเหยื่อกูไปแล้ว โอ้ยไอ้ห่า ที่2.5ขาดนะครับ สายเสียวนะ ขาดไปเลย โอ้โหเย็ดเป็ด ไปเดี๋ยวเฮาเอาปลาไปเข้าถุงเลยกะ เฮาเมาเหยื่อหนึ่ง ลงนะครับ สงสัยจะไม่มีคอนเทนต์เหยื่อเดียวเสียวทั้งคลองแล้วเอา2เหยื่อ3เหยื่อไปเลย โอ้ ไป มาหลังจากที่เฮาแบบต่อเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ลงนะครับกบยางพรานอุดรนะครับนี่ฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะ เด็ดเลยกระเทยบอกแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราแกะกันเลย แกะแล้วใส่กระเป๋าไว้นะครับ ตัวมันจะมานี่นะนงเบ็ดจะหุ้มดีมากนะดูนะครับ ตัวสีเขียว เสียดายมากตัวนั้นแบบเหลือตัวเดียวนะครับรุ่นนั้นเหลือตัวเดียวขาดไปแล้วนะ เอา จัดกันเลย เสียลมมากเดี๋ยวดึงเบรกดูก่อนเบรกเขาแน่นเกินไปวะ ต้องเบรกอ่อนๆว่ะ อ้าว ฟูนะครับฟูตรงที่มันแบบ มันติดเมื่อกี้ เอา ออกไป ตรงมันติดอะ ฟอแฟฟอแฟอยู่ดัง ยังหลอกจะดังแห้งมา สงสัยเฟื่องหมดนะ เราใช้มา3 ปีกว่าแล้ว ยังไม่ได้ล้างเลยเอ้ยกัดกัด หวดครับหวด มามึงเป็นตัวนั้นหรือเปล่า เอาเหยื่อกูคืนมาถ้ามึงเป็นตัวนั้น เอ้ย บอกแล้วผมบอกคุณแล้วผมบอกคุณแล้วใช่ไหม เด็ดเหมือนกันนะครับตัวนี้ ครับ เอาซะแบบ เต็มปากเลยนะ ให้มันได้อย่างนี้สิ ใส่แบบเป่งๆเลยเดี๋ยวดูดิปากมันมีเหยื่อป่ะเนี่ย โอ้มีนะ โอ้ เขาเต็มงามเลยอะ มา เดี๋ยวเราลุยกันต่อแล้วมันไว้นี่ก่อนนะครับ โอ้แจ๋วมา มอง ติดป่าพอดีนะเมื่อกี้ มันก็เลยแบบฟูเนี่ยนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะตีแบบไล่ไปเรื่อยๆ กัดโอ้ โอ้ยมันเอาอีกแล้วกูว่าแล้วมันเฮ้ยมองอย่างวะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ห่า มึงอย่าเด้อ แม่งเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ดู ลงข้ออะไรดอกนะ เดี๋ยวพี่จะปล่อยให้ลงคอไปเลย <laughs> ส่งสายนานๆ ตัวใหญ่มากนะปลานิลแบบใส่2โลใส่โลกว่านะ มันกำลังแบบสวิงกิ่งกันอยู่นะ เฮ้ยปลาช่อนกัดนี่วะ กัดอยู่นี่เดียว โหดเกิน หมุนไว้นะเมื่อกี้เฮ้ยกัดแล้วสงสัย สายโอ้ยมันมานี่มันมานี่มันไม่ได้อยู่นั่นโอ้ย มา มาเจ้าหนู ไอ้หนู เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปของอย่าไปของ มา ดำดำนี่ ไม่ สงสัยแบบ เต็ม รูปปากนะครับ บ้าเอ้ย มันกินเลือดขนาดนี้ผู้ใดจะไปบดได้วะ โอ้โห ดูนะ <laughs> ไอ้ตายสิไอ้บ้าเอ้ย ไปได้ห้องป่าไปเข้าถุงก่อนนะครับ เมื่อกี้นี่นะ กัดแบบเยอะมากนะครับตีมองเดียวนี่ สงสัยมันจะแบบมาเป็นกลุ่มแล้วกับอยู่แบบเป็นหมู่นะ ตัวนี้เป็นแต้มที่ใดก็บ่รู้นะหรือว่าได้หลายตัวแล้วนะแต่ที่แน่ๆได้คลิปอยู่ประมาณ3คลิปนะครับ ที่ว่ากัดนะกะ มีผลงานครับวันนี้นะครับไม่แห้วนะไปนะเขาปลดปลาแล้วก็ลุยกันต่อมาเบิ่งว่าไม้เนี่ยปลามันจะเยอะขนาดไหนนะ มีแต่แบบใส่แบบขาแบบโลกลัว2โลนะครับใหญ่มากนะ มาเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ <coughs> มีบ่เนี่ย มีอีกไหมมีอีกไหมอุ้ยมีโอ้โหเห็นหัวแบบขึ้นเขมือบเลยเมื่อกี้ ขึ้นหายใจเบาๆนะครับ ผมจะตื้มมันออกมานะครับ ที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ กัด กัดโดนมากัดโดนแล้วหวดโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้ อย่าเข้าป่าผักบุ้งนะเว้ย โอ้ยเข้าป่าผักบุ้งจริงๆออกมา อย่าไปพันนะ เฮ้ย นี่นะครับตัวนี้ เฮ้ย ต้องให้มันดิ้นก่อนนะครับ โอ้ยใหญ่ ใหญ่มาก ดิ้นไม่เอา เดี๋ยวต้องปล่อยให้มันดิ้นก่อนนะครับ เพื่อมันจะสะบัดออกจากไอ้ป่าผักบุ้งนั่นนะ ดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้วออกมาแล้ว มา อย่าให้กูต้องลงขี้ตมเถอะ ขอร้องมึง นี่ มา โอ้ โอ้ย เอ้ย โอ้โห ขี้ตมเต็มปาก เออ สะบัดออกงั้นแหละ มา โอ้ โอ้ เต็มเสื้อเลย ใหญ่นะครับตัวนี้ โอ้โห ดำเมี่ยมมา กิปเปอร์ลองมา เนี่ย เต็มปากเลยนะครับ ตัวแบบ โอ้โห แค่กับขาผมนี่ ใหญ่กว่าขา โอ้โห ใหญ่มากนะครับตัวนี้ โอ้โห มีแต่แบบใส่แบบเต็มมือเลยอะ โอ้โห ดูเนี่ย ประเทศไต้หวันนะ ปลาช่อนใหญ่ตัวใหญ่มากนะครับ คือแบบว่ามันบ่มีคนค่อยกินมันนะครับ โอ้ย เนี่ย เต็มปากอะ ดูเถอะ บอกแล้ว กูบอกแล้ว อย่ากิน อย่ากินโป่ม ใส่ขานะ โอ้ ไป โอ้ย อยู่กับเพื่อนมึง จัง เรามาแต่งเหยื่อเรานะครับ มันยับเยิน ยับเยินพร้อมกับขี้ตมนะ โอ้โห เสร็จ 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 เป็นหยังดิ้นบุครับเมื่อกี้ บ่ได้ถ่ายแล้วเมื่อกี้ ดิ้นดัวเดียวเนี่ย ช่อนบ่ นี่ใกล้เนี่ย กันยากเถอะวะ เฮ้ย อิหยังวะ หยุด ดึกถืกหัวปลาเมื่อกี้ ตัวใหญ่นะ ปลาหยังก็บ่รู้นะ เขาหรือเปล่าวะ ปลาช่อนเนาะ นี่นะ ถ้าตัวนี้ถูกนะ แบบไซส์ดันโลอะ ถ้าตัวนี้ถูกนี่แบบไซส์ดันโลเลยอะ มันหายไปไหนแล้ว ตัวอยู่ทางหน้าเฮานี่ก็บ่กัด ตัวทางนอกก็บ่กัด เฮ้ย กัดบ่โดน กัดบ่โดน กัดไม่โดนนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูหมายใต้สะพานตรงนี้นะครับ ว่าจะมีปลาช่อนบ่ หลังจากที่เฮาย้ายหมายมานะครับ เยอะมาก ปลานิลน่าจะเยอะมากนะครับ บ่รู้ว่าปลาช่อนจะมีบ่ เดี๋ยวเฮาก็ติดตามรับชมกันเลย เฮ้ย เฮ้ย มันกัดใกล้ๆ เนี่ย ครับ กัดตรงเนี้ยเมื่อกี้ ตอนเอาเหยื่อขึ้นพอดีนะ กัดปลาย นั่นเห็นปะ เนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม มา เนี่ย ยอดนะครับ เต็มปากนะครับ กบยางพรานอุดร ถือว่าโอเคครับ หมายนี้ แต่ว่าบ่ตัวใหญ่ปานใดนะ รุ่นแขนนะ รุ่นแขนเลย ไหนล่ะ โอ้ กินบ่ลึกปานใดนะ หมายนี้หนึ่งแต้ม หมายนี้ ไป เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ เฮ้ย กัดบ่โดน กัดโดนไหม สงสัย หวด หวด โดน โดนครับ ตอนแรกนึกว่ากัดบ่โดนนะ โห มาแล้ว มาแล้ว นัดแรกว่ามันกัดบ่โดนนะ เหยื่อตกแบบ กัดปุ๊บ สงสัยไปซะนานเลย มา ใหญ่นะครับตัวนี้ มันหนาดำขึ้นได้อะ ตัวมันจะใหญ่มาก ต้องเฮ็ดให้มันเมื่อยก่อนแล้วเราก็แบบ สาวขึ้นนะ โอ้ เมื่อกี้นี่เห็นมันกัดปลาหน่อยนะก็เลยลองตื้อๆดูนะ ให้มันเหนื่อยก่อนนะ ยังไงก็ได้ให้มันเหนื่อยก่อนนะ เหนื่อยแล้วมา ได้บ่เนี่ย ยังไม่เหนื่อยครับ ยังมีแรงยังมีแรง โอ้โหแรงเยอะแรงเยอะ เสือสาวสาว มา นี่ โห ดูเถอะ ใหญ่มากนะครับตัวนี้ ใส่ขาไหม โอ้โห ขุดใหญ่อ่ะ นี่ครับเต็มปากนะครับกบยางพรานอุดรนะครับตัวนี้แบบโอ้โห ใหญ่ครับ ใหญ่มากนะครับตัวนี้ ใส่แบบ โห2 โลเนี่ยตัวนี้2 ถึง 3นะครับมีเด็กเป่งๆเลยนะ ไปเดี๋ยวเราปลดปลาใส่ถุงเลยเดี๋ยวลุยกันตัวนะครับถือว่ามีผลงานนะแรกผมตี มาหมองนี่แล้วมันวิ่งกัดปลาน้อยออกมาผมก็เลยแบบเฮ้ย ก็ลองย้ำมาอีกจังหน่อยแล้วลองตีดูนะมีผลงานครับตัวนี้ใหญ่มากนะตัวประมาณแบบ2 โลนะตอนนี้เขาได้2 แต้มแล้วไม้นี้นะเดี๋ยวเขาเดินไปตัวข้างหน้านะครับว่าจะมีผลงานเพิ่มไหมนะครับวันนี้แดดร้อนมากนะครับเริ่มสายแล้วนะไปเดี๋ยวปลดปลาแล้วก็เดี๋ยวลุยกันตัว นี่ครับเดี๋ยวเขาจะย่างไปน้ำขังนะ ไม้ดูไม้จะง่ามมากนะครับ แล้วปลาแบบชุ่มแล้วก็ตัวใหญ่นะครับไม้คล้องนี่เพราะว่ามันต่อจากแบบ คลองทะเลนะครับเป็น ช่อนน้ำเค็มนะครับ ช่อนน้ำกร่อย จะลุยดู ว่าจะมีปลาช่อนมาแถวนี้ ไปติด โอ้ ปลาเลย เขาในไก่เลย ลองหัวมุมดูกันนะ ไปเดินออกไป หลังจากที่ เฮาตกนะ น้ำคลองนี่นะครับ มาได้แบบประมาณตอนนี้ประมาณแบบ 4 โมงเช้านะครับ กะบรรยากาศนี่ฮ้อนมากนะครับช่วงนี้นะ เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะสรุปผลงานให้ดูว่ามีจักแต้ม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้นะ ผลงานกบยางพรานอุดรนะครับ นี่ จักตัวว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ตัวนะครับ นี่ ตัวแบบจะใหญ่มากนะครับ ดูเท่าขาผมเลยนะครับ ตัวจะประมาณ 2 โลนะครับ นี่เห็นบ่ ใหญ่กันอยู่นะ โอ้โห ก็ถือว่ามื้อนี้ก็โคตรหมานนะ มื้อนี้นะ ถ้าบ่หลุดแล้วก็บ่ขาดนะ มื้อนี้เป็นเหยื่อที่แบบเหยื่อที่ขาดดูมากนะ เพราะว่าสายที่ PE ผมนะเป็น 2.1 แล้วก็ เอ้ย 2.5 นะครับ แล้วก็ตกน้ำเค็มมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะ ถ้าเฮาบ่ล้างแบบน้ำเค็มออก PE เฮาแบบจะฟุยนะ เสียดายมาก เดี๋ยวทริปหน้าโจพรานอุดรจะไปแก้มือใหม่นะ สำหรับมื้อนี้ก็ จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าแดดร้อนมากนี่ครับ ผลงาน อื้อหือ โคตรเยอะ ไป เดี๋ยวเราจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม ดอกไม้สวยๆด้วย หน้ามา